สวัสดีค่ะ พามาชมไผ่ ลำดำอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่เห็นอยู่คือไผ่ดำข้อขาว ทั้งหมดนี้เป็นชุดขุดเง่านะคะ ขุดเง่าชำถุง นี่ ขยายพันธุ์ได้โดยการตอนกิ่งนะคะ รากอากาศของเขา ตอนกิ่งแล้วก็ ขุดแยกเง่าค่ะ ไผ่ปลูกประดับสวยงามค่ะลำสีดำตัดข้อตาสีขาวนะคะตัวนี้ เป็นไผ่ลำตันนะคะสำหรับไผ่ดำข้อขาว ท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะคะ ทักมาพูดคุยกับเราได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้ เหลือจำนวนไม่เยอะแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้าก็มีพี่ๆหลายท่านเลยที่กำลังมองหาไผ่เพื่อปลูกสะสม สอบถามต้นพันธุ์ไผ่หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ดำข้อเขียว ไผ่ดำข้อขาว ไผ่ดำลำตันสุโขทัยดำลำตันลายจุดนะคะ แล้วก็ไผ่ แปลกๆตัวอื่นๆนะคะ เพื่อนำไปปลูกสะสม ท่านใดที่กำลังมองหาไผ่สะสมนะคะ ทักมาหาเราได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร ไผ่ดำลำตันสุโขทัยก็มีนะคะ ตอนนี้ ที่เป็นไผ่ลำค่อนข้างตันเลย เหลือจำนวนไผ่ที่ สะสมนะคะ แล้วก็ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหลายท่านให้ความสนใจ ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์มาช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือรับไปปลูกเยอะเลย สนใจต้นพันธุ์ทักมาหาเราได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 รับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่ดำข้อขาว และไผ่สายพันธุ์อื่นๆได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ